ครับชื่อก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวอิ่มพุงค่ะ
อิ่มพุงอันนี้ชามนี้เท่าไหร่ครับ
ชามนี้เริ่มต้นที่สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทนี่เลย เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นนี่เนื้อตุ๋นใส่ไปแล้วฟ้า
แต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าสั่งอะค่ะบางทีลูกค้าก็สั่งเพิ่ม
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุด ในประเทศไทยในยามดึกเลยนะครับบอกเลย นี่ของดูของเขาก่อนนะครับนี่มาดูเลยนะครับ ตื่นค่ำคืนไม่ต้องนอนเลยครับนี่ มีเสียงเพลงฟังเพราะนู่นอย่างนี้เดี๋ยวโหเดี๋ยวจะไม่เสร็จเลย อันนี้ชามนี้จะทำให้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เพิ่มน่องไก่จะเป็นเจ็ดสิบบาทจ้า
เจ็ดสิบบาทนะครับนี่ มีโต๊ะให้นั่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตลาดศาลปู่ดำตรงนี้ก็ศาลปู่ดำนะครับเนี่ย เฟสติวัลเลยมีกากหมูด้วยกากหมูเท่าไหร่ครับ
จากหมูถูกแค่หมูสิบบาทจ้า
สิบบาทผมก็มีแพงเลยเนาะนี่เจียวเองปึ๊บปึ๊บเนี่ยมา ใส่แล้วฟ้าบ ตุ๋นอีก อืมอืม
ตุ๋นไปเปื่อยเลย
อืม ตุ๋นเปื่อยๆเลยนะครับ นะฮะไปละ โอ้โหไปเอาไปเอาอะไรไก่เลยอะ
ไก่ค่ะ
ไก่ อืมอืม ไปเอาไก่แล้วตรงนี้นี่ร้านอยู่นี่นะ อ่าร้านมีไวไวมีอะไรนี่ร้านอยู่นี่อ่ะมากันดึกๆแล้ว
จ๋า
ตีสองละ
ขอบคุณค่ะลูก
ตีหนึ่งตีสองละ จะใส่น้ำละ
อันนี้จะเป็นต้มยำค่ะ
ต้มยำนี่เอาฟาบฟาบ ฟาบใส่เข้าไป ใส่แล้วฟาบ อันนี้เนื้อตุ๋น
เนื้อหนูเนื้อตุ๋น
ตุ๋นของดีของดีอ่าบีบมะนาวเข้าไป
เส้นอะไรเอ่ย
อ่าดูใส่ละ
จ้ะ
โคเลโคเลหน่อยครับเนี่ยโคเลหน่อยเดี๋ยว นี่เขาจะแยกน้ำโคเลโคเลหน่อย ช้อนสีทองครับโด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  ว้าบเข้าให้โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับชามละ
ถ้วยนี้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทโอ้โหละลานตาจริงนะนะนี่ มาละโต๊ะพร้อมละอะไรพร้อมละโอเคหน้าโรงพักนะสวัสดีครับ